งบประมาณที่เขาจะให้กับบ้านคาริสานั่นคือหลักล้านจริงหรือไม่
ไม่ใช่ล้านนะ2 ล้าน2 ล้าน
กับผู้รับเหมาให้กี่คะแนน
วอกแวก วอกแวก
คาริสา Walk You Home Part 2 นะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยจริงๆเป็น part ที่เราจะได้มีโอกาสเห็นหน้าเห็นตาของผู้รับเหมาที่คุณไปดูหมอมาแล้วครั้งที่แล้วเราเปิดมานิดเดียวเห็นข้างหลัง
ใช่
เป็นยังไงบ้างคุณเห็นผู้รับเหมาคนนี้แล้ว
แล้วคือหลังจากปล่อย EP นี้ไปคือ DM แตกว่าขอเบอร์หมอดูได้ไหม ทุกคนแบบอยากได้เบอร์หมอดูมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าชาวเน็ตเข้ามาสอนวิธีการเลือกผู้รับเหมาในเหมือนแบบ logic ต่างๆลองลงมาจากว่าสายไสยศาสตร์มีสายไหนอีกที่ควรจะเลือกหมอดูอะไรอย่างเงี้ย
โดยส่วนตัวของเราวิธีนี้ได้ผลปะ
ได้ผลในครึ่งทางเพราะแบบพี่ปิมก็เลยมาถามว่าแบบว่าโซฟาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างซึ่งเขาแบบดีกว่าการเป็นเจ้าของบ้านของหนูอีกอะ
กับผู้รับเหมาให้กี่คะแนน
11เวอร์ปะ
เต็มอะไรเต็ม10
จริงเต็ม10
คุณให้11เลยเหรอ
ใช่จริงๆแบบคือจ่ายตังค์ด้วยนะไม่ได้ทำฟรีนะผู้รับเหมาเนี่ยแต่คือแบบมันดีเราก็อยากจะชมจริงๆแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบเริ่มทำผิดพลาดเราก็คือด่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบตอนนี้คือดีมากแบบอัปเดตทุกอย่างแบบเป็นรายวันเลยว่าแบบบ้านถึงไหนแล้วแล้วเขาตรวจให้จริงจังมากเหมือนตอนแรกที่ทำ BOQ ว่าแบบฝ้าบางจุดเราไม่ได้ทำหลังคาหรืออะไรเงี้ยเขาคือปีเราตรวจแล้วก็ถ่ายมาว่าแบบคุณพิจารณาว่าไงอยากจะแก้ไหมแต่ถ้าส่วนตัวผมอยากให้แก้ระยะยาวในระยะกี่ปีมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนทำ BOQ บ้านอะคือ2ปีที่แล้วตอนที่หนูซื้อบ้านแต่ว่าหนูอะผ่านไป2ปีกว่าจะเริ่มทำเหมือนสภาพบ้านอะมันก็เปลี่ยนไปเขาก็ตรวจสอบทุกอย่างว่าตรงไหนซึมตรงไหนจะช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ไออันที่มันพังอ่ะยกตัวอย่างได้ไหมมีอะไรที่แบบเข้าไปถึงแล้วพังกว่าที่เราเคยเห็นเคยคิด
ฝ้าพังหลังคาพัง
พื้นพัง บันไดพัง ท่อพัง สายไฟพัง น้ำใช้ไม่ได้ ไฟถูกยกหม้อแปลง
คือเขาอะซวยที่ได้หนูอะจริงเขาอะไม่ได้ดูดวงแต่หนูอะโชคดี
ใช่
เขาอะซวยที่ได้บ้านหนูคือมันเกินป้ายกว่าที่เขาคิดไปเยอะอะที่เขามาได้บ้านหนูอะ
เป็นยังไงมั่งวันที่ทุบวันแรก
วันที่ทุบวันแรกก็พาแก๊งแบบแก๊งหลักที่จะไปนอนบ้านเราเนี่ยไปด้วย
มีใครบ้าง
ยิ้มทำไม
มีใคร
หน้าเบียดอยากให้ทุกคนเห็นว่าคือแบบหน้าแบบอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เห็นฟันอะแต่มันเหมือนแค่มันสั่นอะเหมือนเขาเห็นว่าแบบคือภาพเราอะคือทุบใช่ป่ะแต่หนูว่าเขาเห็นภาพผักไผ่ที่ถือค้อนแล้วทุกอย่าง slow-mo ไปหมดอะ
โอ้ยกูกลัวมีดไอ้ไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้
หนูว่าภาพในหัวเขาเป็นอย่างนั้นอะก็มีหนูพี่โลตัสผักไผ่ไอซ์ไปแล้วก็คุณสรพงษ์ที่เป็นแบบว่าผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วอกแวก
เริ่มแล้วนะคะ การเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางทุบบ้านวันแรกเราก็ต้องเอาคนที่จะมาอาศัยอยู่จริงเพื่อมาขอเจ้าที่เจ้าทางด้วยเผื่อท่านไม่รัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของคาริสา
วันนี้เราจะมาอะไรนะ ขอเจ้าที่เพื่ออยู่ที่นี่กันใช่ไหม อันนี้คือตัวละครที่มันจะอยู่สม่ำเสมอเนี่ย มันเลยต้องมาไหว้กัน
ขอแล้วเขาจะให้เหรอ
เขาไม่ให้อยู่มึงก็ไม่ได้อยู่นะ ปัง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 ขอให้อยู่แล้วรวยขอให้ทุกคนไม่มีอุบัติเหตุในงานก่อสร้างทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ
เฮงๆครับเฮงๆครับเฮงๆ
เสร็จไวขึ้นจากตั้งใจไว้เลย เย
สา
้
ธุ
เดย์หนึ่งค่ะ มีอะไรจะพูดไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าแบบอลังการมากแล้วก็
<laughs> โอ้โห
detail เยอะ
เยอะเครียด
นะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ มาสร้างบ้านให้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
เออ ปังมาก ไหนดูดิ เขาให้
ไม่ดีน่ากลัว
เหมือนเป็น ลายของ
เอ่อ
เสากลีบดอกบัว
ของบ้านนี้อยู่แล้วรวย
สาธุ
โอ๊ยกูกลัวมีดไอ้ไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้ <laughs> เออ
คือเรื่องปัญหามันคือตอนที่มาดูข้างนอกอ่ะมันพอใช้ได้แหละแต่พอรื้อไปอ่ะมันเจอสนิมผมคิดว่าในบ้านน้ำมันรั่วไงอะไรมันจะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เพราะหนูคิดว่าถ้าพอพวกพี่ไปแล้วหนูไม่น่าจะรู้ตัวว่าปัญหามันคืออะไรตอนอยู่เอง
ครับ แล้วก็พวกระบบน้ำเนี่ยอาจจะต้องเดินใหม่หมดเพราะว่าถ้าเกิดถ้าคุณเอมจะเลือกเป็นพวกเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยบ้านหลังนี้มันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
support น้ำร้อนมา
เอาเหรอคะหนูต้องอาบน้ำเย็นอ่ะตอนแรก
ใช่
ผมต้องอาบน้ำเย็นอะตอนแรก
แก้ได้แก้ได้ครับแก้ได้
<laughs> ทำบ้านหนูเรียกว่ายากไหมคะแต่พี่เบนซ์กอดอกแล้วก็ใส่หมวกปิดตาครึ่งนึงแล้ว
ผมเห็นได้หมด ตอนนี้ ยังครับยัง จะได้ไม่เห็นตาไงฮะ คือผมคิดว่าตอนนี้มันไล่เคลียร์ไปทีละจุดทีละจุด
ค่ะ
มันก็เลยยังไม่มีปัญหาเนาะคือเราเจอปัญหาก่อน
อืม โห อันนี้แบบไม่เหมือนเดิมแล้วจริงจัง
รอยมันไปหมดแล้ว ผมก็เลยทำสเตย์คูลที่ฝ้า
น้องมีเรื่องที่น้องไหว้ด้วย
มูอีกแล้วทุกคน คือน้องอ่ะไปบ้านครั้งที่3ใช่ปะ แล้วที่น้องประกาศขายต้นเลลาวดีอ่ะ แล้วน้องก็เหมือนแบบระเหยของน้องอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้หาคนมาเอาไปอ่ะ มีคนสนใจเยอะมากนะ แต่ยังไม่หารถมาเอาไปมาแบบแจกจ่ายขายสักทีอ่ะ แล้วกลับไปเที่ยมันแบบหายไปแล้ว งงมากเลยอ่ะ เมื่อกี้หนูเดินไปไม่ถึง3นาทีนะ หมดแล้วว่าทำไงดีอ่ะ ความพีคคือช่างอ่ะไม่สบายไปเลย มันไม่ได้ไหว้ไม่ได้ขอเขาก่อนแล้วช่างที่ไหว้เขาเป็นประจำถูกหวย
เอาแล้วคราวนี้คนไปตามหาแล้วอยู่ไหนแล้วต้นนี้และที่คุณบอกคุณไปปักธูปแล้วปักผิดด้านปักผิดดอกเลย
ไง คือหนูให้คุณโลตัสเนี่ยคุณโลตัสกับคุณประไผ่เขานับธูปให้ใช่ไหมแล้วก็แบ่งกันว่า
เหมือนศาลตายายเท่านี้ศาลพระภูมิเท่านี้ก็ไหว้
ศาลพระภูมิเสร็จจะไปปักศาลตายายและสมมติว่ามันจะต้องเป็น9อ่ะส่งมาให้8ปักไปปุ๊บ ลมแบบสั่นบึ้ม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 แบบท้องฟ้าแบบว่าอย่างเงี้ยก็คือไงคะเมื่อกี้เรามาทุกคนคิดว่าอุ๊ยท่านรับรู้เปล่าผู้ช่วยให้ธูปผิด
กระบวนการที่คนเฝ้าติดตามอีกอย่างหนึ่งคือกระบวนการของคุณที่
ค่ะ สปอนเซอร์ใช่ไหม
ลั่นไว้แล้วว่าคุณบอกว่าอยากให้บ้านนี้คือบ้านรีวิวนะครับ
และไม่ติดเขินด้วยเพราะว่าบอกทุกคนเลยว่าบ้านเรารีวิว
คุณดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ดำเนินการไปถึง1นะคะลูกค้าเจ้าแรกนะคะสาวตามมาเลยค่ะบุญถาวรค่ะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะอยู่ในเครือบุญถาวรเหมือนกันนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านนะคะนี่เลยค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะเดี๋ยวจะมาดู lighting ไฟสวยๆในบ้านเรานะคะที่สปอนเซอร์มาจากบุญถาวรนะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตัวลอยไว้ตกแต่งบ้านนะคะเรามาติดตามกัน
บุญถาวรคุณไปทำอะไรกับเขามามั่ง
บุญถาวรน่ะเริ่มจากที่เรา on EP แรกไปแล้วเราอะตัดสินใจว่าช่องโบตรงนั้นน่ะเราจะใส่พัดลมหรือใส่ chandelier ใช่ไหมแล้วพี่ก๊อฟเนี่ยบอกว่าเจ้านายเขาอะคือโทรมาหาเดี๋ยวนั้นเลยหลังจากที่ดูว่า
ไปทำไงก็ได้ให้ติดต่อช่องนี้มาให้ได้เราจะสปอนเซอร์เขาเราอยากให้บ้านเขามี
chandelier วันนี้คาริสาก็อยู่ที่ Lighting Center นะคะที่บุญถาวรนะคะซึ่งสาขานี้คือยิ่งใหญ่อลังการมากอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์นะคะคือมีให้เลือกหมดเลยคือใครจะมาบุญถาวรก็จะมีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าไฟ
คอตโต้อ่างอาบน้ำมีทุกอย่างเลย
แต่วันนี้เราจะมาดูไฟกันนะคะซึ่งเราพาพี่เอ็มมาด้วยนะคะเป็นเทเวของเรานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์เพราะมันมีเยอะมากจะเป็น chandelier มี ดิมมีหลอดไฟมีไฟแบบหลายแบบมากที่ใครไม่สามารถพูดออกมาเป็นศัพท์ได้นะคะอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ พี่เอ็มบอกว่าไฟที่นี่สวยแล้วก็ราคาน่ารักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออย่างอันเนี้ย20,000แต่ก็คือได้แบบจริงจังมากเมื่อกี้บางอันอย่างอันเนี้ย4,000ก็คือสวยมาก
ก่อนมาช้อปปิ้ง interior ก็คือทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะเตรียมทำไมเราถึงต้องเลือกพี่เอ็มนะคะเพราะว่าคนที่มีแค่ความชอบอย่างเราแต่ว่าไม่มีระบบต้องเลือกพี่เอ็มค่ะทำทุกอย่างคือโยนอะไรไปคือได้หมดเลยหนูว่าแบบวันนั้นคุยกับพี่ตาว่าแบบพี่เอ็มไม่เหลือค่าตัวละที่จ่ายไปคือทำบ้านอะคุยกับพี่เอ็มมา2
นี่
ปีอะซึ่งถ้าหารายวันอะพี่เอ็มได้วันละ2 บาทมั้ง นี่คือทั้งเซ็ตอะ60,000ซึ่งถือว่า คือเวลา
เซตคือใหญ่เท่าคาริสา
เฮ้ยใหญ่กว่าอันนี้ได้แบบใหญ่มากที่สำคัญคือเขาดีไซน์ออกมาแล้วไม่เสียวโทนสีเขาเราให้ไปต่อไม่เป็นบ้านพี่ป๊อป เจ้าต่อไปนะคะก็คือ Empire Granite ค่ะเจ้านี้ Amazing ตรงที่มาก่อนจะมีผู้รับเหมาซะอีก
นั่นนะ
โอ้
มาก่อนที่จะออกแบบเสร็จซะอีก เขาเหมือนติดต่อมาเหมือนได้ยินว่าเราซื้อบ้านแล้วเขาก็แบบว่าอยากได้ให้คนเห็นหินของเขาแบบว่าในการบิวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบุกไปถึงโรงงานเขาที่สระบุรีลำลูกกาแล้วก็รวมถึงออฟฟิศที่เลียบด่วนเลย
อืม
มันตื่นเต้นมากคือไม่ใช่แค่น้องตื่นเต้นคนเดียวอ่ะพี่เอมที่เป็นแบบดีไซน์น้องคือแบบเหมือนไปทัศนศึกษาพี่ปิมคือพอไปถึงโรงงานเราเห็นแบบหินที่เป็นอันใหญ่มากก่อนที่จะตัดมาเป็นแบบสลับต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลายหินที่มันแบบ Amazing มากคือมันไม่ใช่แค่หินอ่อนที่เคยเห็นแบบสีขาวสีดำลายอะไรที่เราเคยเห็นมันมีลายแบบสีเหมือนทะเลอ่ะที่น้องชอบมาก
นี่คือหินที่หนูชอบค่ะ แล้วพอมาดูของจริงก็รู้สึกเหมือนตอนดูในคอมเลยว่าชอบมากมันแบบลายน่ารักเป็นแบบเป็นคลื่นสวยมากเลยพี่เอ็ม แต่งตัวเข้ากับหินนะวันเนี้ย แต่งตัวเข้ากับหิน
ตั้งใจมา
ค่ะ
กับหินตัวนี้เลย
ชอบมาก
บางอันลายหินเหมือนสีมัดย้อมอะแบบเป็นไปได้ยังไง บางอันก็แบบเหมือนมีซ่อนแบบ glitter มุกอยู่ในนั้นอะคือมันแบบธรรมชาติที่สวยมาก ไปถึงโรงงานก็จะเห็นเลยว่าแบบวิธีการของเขาเอาไปเคลือบขัดให้เงาทำยังไง หรือเราอยากเปลี่ยน texture หน้าผิวให้เป็นแบบด้านด้านแบบด้านก็จะมีแบบว่าทำด้วยการพ่นไฟน้ำหรือว่าขัดด้วยทราย เครื่องจักรมันแบบยิ่งใหญ่มากๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ crazy ไปเลยอะ
นี่คือโรงงานเขาอยู่สระบุรีเหรอ
ก็เลยสนุก สระบุรีเลี้ยวซ้ายเหมือนเราไปโลดสระบุรีเลี้ยวขวาเหมือนแล้วไปโลดแมันแล้วแมันแล้วไปโล
เขาน่าจะอยากเป็นนักร้องจริงๆนะ
ด
บอกแวก
Amazing กันอยู่ค่ะ เพราะว่ามาที่ Empire Granite ทำได้ทุกอย่างศาลพระภูมิบ้านออฟฟิศตึกทุกอย่างเลย ชอบหินลายนี้ลายนี้ก็ชอบแต่ว่ามีส่วนของบ้านที่จะแบบใช้น้อยนะ ก็คือเอามาต่อกันแบบที่ตัวเองชอบแบบนี้ได้เลย จะเป็น curve แบบนั้นก็ได้ได้หมดเลย
คุณพี่สุดหล่อทำอะไรอยู่คะ ยิ้มเลย <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
โปกาวครับ
โปะกาวเพื่อต่อแผ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ว้าว
พี่ทำอะไรกันอยู่คะ แปะเหรอคะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเจ้าอื่นๆที่แบบว่ากำลังติดต่อเข้ามาอยู่นะคะ เช่นการทำบันไดเอ่ยหรือว่าการทำประตูต่างๆเอ่ยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆที่สานฝันบ้านรีวิวหลังนี้ จากที่เราแค่คิดเพ้อฝันแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ ลูกค้าท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ตัวลอยต่างๆนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อันสำคัญเนี่ยที่พี่ได้ยินมาจากปริมบอกว่าคือพี่ป๊อปอันนี้คืออิดเลยอิจฉาเลยคือมีบางอย่างที่เข้ามากับน้องแล้วเขาบอกว่างบประมาณที่เขาจะให้กับบ้านคาริสานั่นคือหลักล้านจริงหรือไม่
ไม่ใช่ล้านนะ2 ล้าน2 ล้าน
2 ล้านนะจริงๆ
ตอนทำบ้านชะอำอ่ะไม่ปรึกษาละ
ก็คือบ้านพี่แล้ว
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่บอกลูกค้าคือใครแล้วก็หรือเราจะบอกไปดีแล้วเขาจะได้แบบถอนตัวจากเราไปไม่ได้
ใช่ค่ะ ติดตามดีกว่าเผื่อว่าเราพูดเวอร์ไปแล้วตอนนี้แล้ว EP ต่อไปเขาถอน
ก็เป็นไปได้อันนี้สรุปโครงสร้างบ้านในตอนนี้น้องคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้คือน้องไม่รู้ว่านับเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบว่าทำโครงให้ดีที่สุดแล้วก็ค่อยไปเหมือนแบบ built-in ทาสีแล้วก็ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นช่วงแบบเซ็ตสุขภาพบ้านอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นนะอยากรู้ว่า EP 3 จะได้มาบอกคุณผู้ชมว่าลูกค้าเจ้าไหนเข้าแล้วบ้าง
น้องน้องรู้สึกยังไงที่แบบมีคอมเมนต์เยอะมากที่กำลังแบบรอดูและเอาใจช่วยบ้านน้องอยู่อะ
น้องรู้สึกตื่นเต้นน้องรู้สึกว่าตอนแรกน้องไม่กล้าทำบ้านเพราะน้องไม่รู้ว่าจะไปสอนใครได้เข้าใจป่ะแต่น้องรู้สึกว่าแบบก็ลองเหมือนเห็นบ้านพี่ป๊อปอะเลยกล้าที่จะรู้สึกว่าเอาความผิดตัวเองให้คนอื่นดูได้ <laughs> คือที่ผ่านมาเป็นคนเหมือนแบบ safe zone อะไม่กล้าให้คนเห็นข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นบ้านพี่ป๊อปว่าเฮ้ยเขายังแบบโชว์อะไรได้ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเดี๋ยวบ้านเราเนี่ยให้คนดูโตไปด้วยกันเหมือนแบบเห็นตั้งแต่น้องเริ่มทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันที่น้องมีบ้านของน้องแล้วคนก็จะได้เห็นน้องทำบ้านไปเรื่อยๆ EP จน EP สุดท้ายจนน้องเข้าไปอยู่รู้สึกเหมือนแบบได้เข้าไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเหมือนเขาตามไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย Carissa Walk You Home คีย์ทุกอย่างดีไหมคะ
รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมมัน digital footprint มันจะอยู่มันอยากจะมาแทนขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูก็ได้ วอกแวก